สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas นะครับทุกคน คลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ อ่า ไปหาซอยยิงคนนะครับ ทำภารกิจไปทุกวันนะครับ ไปยิงคนแล้วก็ไปหาแข่งรถนะครับทุกคน ก่อนจะไปรับชมกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน มาถึงแล้วก็อึดกันเลยครับทุกคน ตอนนี้มีหลายคนนะครับ ยิงผมแค่คนเดียว เพราะที่ว่าผมกำลังเอาตัวรอด อย่างนั้นผมก็ต้องยิงสวนกลับนะครับทุกคน ตอนนี้ยิงอยู่แต่ว่ากระสุนผมหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะทำไง ผมก็ไปแอบนั่งคิดหาวิธีอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็มีค้อนไม้บอลอันนึงนะครับ พยายามจะพัดเขาแต่พัดไม่โดนนะครับทุกคน จากนั้นก็พัดไปพัดมาก็โดนเสยนะครับทุกคน ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผ่านไปได้ง่ายๆนะครับทุกคน โคตรง่ายเลย จากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งนะครับ กำลังเดินลงมาหาผมนะครับทุกคน มันถือลูกซองด้วยนะ แต่ว่าผมพยายามเอาตัวรอดไง ไม่มีวิธีอื่นแล้วก็ต้องใช้ไม้บอลอย่างเดียว จัดไปเลย ฮัลโหล ว่าไง
Vera, Mick won't be going to your barber friend anymore.
มิกจะไม่ใช้บริการตัดผมอีก แล้ว
Good work, kid. There's a bunch of other high-value targets walking around out there in Vegas.
มีเป้าหมาย เห็น เดินไปเดิน มาในเวรแถวนั้น
Upper echelon scumbags just waiting to be taken out.
กำลังรอเราไปจัดการอยู่ พวกมันอาจจะมี อาวุธหรือ
Probably got a lot of money or weapons or who knows on them.
เงินเยอะแยะ อะไรติดตัวเขา ก็ได้
Be the one to take them out, and what's theirs is yours.
เวลานเป็น คนแรกที่จัดการแล้ว อะไรเป็นของ
I'll keep that in mind.
เขาก็เอามาหมด
You do that.
ผมจะจดจำไว้ อ๋อไอ้ หนู
And, uh,
ฉันดีใจที่นายยังไม่ตาย
kid, glad you're not dead.
ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน
Thanks. Me too.
มีที่ผิดพลาดตรงไหน
Hello?
ก็
Hey, kid.
ขออภัยด้วยนะครับ
Listen.
จากนั้นก็ผมไปตามเพื่อนนะครับ
So this race you mentioned,
เพื่อนบอกให้ไปที่แข่ง
when's it happening?
Hop in, I'll tell you.
รถนะ เห็นเขาบอกว่าเพื่อนเขารออยู่ตรงนั้น
Drive to this location. We have to meet Racer Girl.
Who's Racer Girl?
ถ้างานผมจะตัดไปที่เขา แข่งรถกันนะครับ
She's Racer Girl.
Oh, gotcha.
Racer Girl!
จากนั้นก็ ขับรถมาถึงที่
How are you, my darling?
การแข่งรถนะ
I'd be better if I had some of your bitches, Brew.
ครับ เขายังรออีก เพื่อนเขา
A new batch will be ready tomorrow, my sweet.
อยู่นะครับยังไม่ คน มายังไม่ครบนะครับ
That's what I like to hear. Who's your friend?
กำลังรอ อยู่
Jason, meet Racer Girl. Racer Girl, Jason.
จากนั้นก็เพื่อนเขามาครบกันทุกคนแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง go รู้สึกว่ารถคันนี้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยได้อันดับที่สามตอนนี้ จับมาอันดับที่หนึ่งแล้วครับทุกคน รถมันไม่ค่อยแรงแต่ก็พอไวแซงได้อยู่นะครับ สุดท้ายก็ได้อันดับที่หนึ่งอยู่ดีครับ โดน สาวส้มมัน
Seems like you could really handle some dangerous curves.
ก็ดีอยู่หรอก แต่ขับรถครั้งนี้
I can handle anything you throw at
มันเข้าไปขวาเราไปซ้ายไง
Good to know. There's always other races going on in Vegas, you know.
ก็คิดแอบโกงเขาอยู่นิด
If you find yourself strapped for cash, hit one up.
me. Yeah, I might do that.
ๆคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ
See you around.
ที่รับชมมา ถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมใหม่ๆ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ